สวัสดียามเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันศุกร์ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้รักจังจะมาทานขนมปังบนรถ ไม่ใช่ทานขนมปังบนรถสิ ทานกาแฟบนรถค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ทานที่บ้าน วันนี้ทานบนรถระหว่างเดินทางไปงานแสดงสินค้า เป็นกาแฟดำค่ะทุกคน ชื่นใจจริงๆค่ะ ทานกาแฟอย่าทานตอนท้องว่าง ต้องทานกับขนมปัง วันนี้นะคะ <laughs> ลูกชายบอกว่าแซนด์วิชที่เป็นไส้ผักขมหมด วันนี้ก็เลยเป็นแซนด์วิชไส้ถั่วเนยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจังขอ เปิดแง้มน้องดูหน่อยนะคะ อ๋อ เป็นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นไส้สตรอเบอรี่ก็โอเคค่ะ มาง้ำๆลองทานดูนะคะ อร่อยค่ะ ชอบแป้งของเขานุ่ม จังหวะลูกชายลงไปซื้อของนะคะทุกคน ก็เลยรถนิ่งๆ รักจังก็เลยถือโอกาสกินกาแฟซะเลย กินกาแฟด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ มา ตั้งแต่ <laughs> มาออกแสดงสินค้านะคะทุกคน ช่วงที่กินกาแฟช่วงเช้าอยู่ที่บ้านจะน้อยกินบนรถด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะด้วยเวลาเร่งรีบ หรือไม่กาแฟไม่ใช่สิขนมปังหมดจริงๆอ่ะเมื่อเช้าแล้วยังตื่นแบบพร้อมที่จะทานกาแฟที่บ้านแล้วแหละ แต่ขนมปังหมดก็เลยอดทานกาแฟ ดังนั้นก็เลยต้องมาหาที่เซเว่นกับทุกคนค่ะ ได้กาแฟดำที่แสนอร่อยนะคะ แล้วก็มีขนมปังด้วย เพราะขนมปังที่บ้านหมดพอดีค่ะ อร่อยค่ะทุกคน ระหว่างรอลูกชายก็ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลย แล้วก็ทานเผื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ กาแฟกำลังร้อนๆอุ่นๆ ไม่ใช่ร้อนอุ่นๆค่ะทุกคน ชื่นใจจังเลยค่ะ สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ทุกคนนะคะ เชื่อว่า คนที่ชอบทานกาแฟจะมีมากกว่าคนที่ไม่ชอบทานเนาะ เช้ามา พลาดไม่ได้ เหมือนเพื่อนๆหลายคนบอกว่าขาดเธอไม่ได้จริงๆ ขาดไม่ได้จริงๆ มีใครเป็นเหมือนรักจังบ้าง ถ้าไม่ได้ทานกาแฟ เดี๋ยวกินเดี๋ยวทาน เอาเป็นทานแล้วกันเนาะ จะได้ดูสุภาพนะเพื่อนเนาะ ถ้าวันไหนไม่ได้ทานกาแฟ เชื่อไหมว่าปวดหัว ใครเป็นบ้างเอ่ย ใครเป็นเหมือนรักจังไหม เนาะ ปวดหัว <laughs> แล้วบางทีลืมจริงๆบางทีแบบเช้าๆแบบ ยุ่งหลายๆอย่างลืมทานกาแฟก็มีนะคะทุกคนลืมจนกระทั่ง หัวเราเตือนว่าปวดหัว <laughs> ต้องทานได้แล้วนะคะต้องทานกาแฟได้แล้วนะต้องหากาแฟทาน ทานด้วยกันค่ะทุกคน ชอบ กาแฟที่เซเว่นอร่อยมากๆค่ะทุกคนเป็นกาแฟดำกาแฟสดค่ะหอมหอมมากๆเลย ชื่นใจ ทานด้วยกันนะคะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปของรักจังจนจบนะคะเป็นเพื่อนรักจังและก็สนับสนุนคอยสนับสนุนรับชมคลิป และก็สนับสนุนดูผู้สนับสนุนของรักจังด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสุขสันต์วันศุกร์ค่ะทุกคน